ก็สวัสดีครับ ก็มีอยู่8รุ่นเนาะ8รุ่นที่8ครับ เพื่อนเลือกครับ เพื่อนเลือกเบอร์8มาครับ ลองมาแกะดูครับ ว่าจะได้อะไรครับ นี่ขออนุญาตเพื่อนถ่ายนะครับ ดูกันครับว่าได้อะไร เนื้ออะไรครับ แกะเมื่อนชำนาญเชียว <laughs> มาเปิดดูครับ เนื้อตะกั่วครับหน้า อัลปาก้าปะครับ น่าจะใช่นะ นี่ครับ รายการที่21ครับ ใช่ครับ เนื้อตะกั่วหน้าอัลปาก้านะครับ มีซ่องเหรียญแค่ซ่องเหรียญเท่านั้นนะครับ ในลังมีแค่ซ่องเหรียญนะครับ รายการที่21ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาดูครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ครับ แค่นี้ก็สวัสดีครับ